เก็บปักหมุดแป๊บหนึ่งนะคะ ใช่ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวยตลอดเลย ขอบคุณค่ะ นี้ใช้แสงปกติแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ อันนี้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้ดูอีกแล้ว เสียงเพลงดังบ่ สวัสดีสี่ร้อยกว่าคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตาก็ตูบเลยอะ นอนกอดน้ำตา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว เอตื่นแต่เช้าๆนะคะทุกคนตื่นขึ้นมาแล้วก็ ไปนอนต่อค่ะ แล้วก็เพิ่งตื่นจนสิเที่ยงแล้วบ่ทันได้กินข้าวอยู่ นี่สวัสดีน้องแพรด้วยนะคะ น้องแพรมาอีกแล้ว น้องแพรไม่ได้ไปเรียนเหรอ น้องแพรไม่มีเรียนเหรอคะ เดี๋ยวเขาจะสิแคปไปลง ติ๊กต็อก อีก มันสวยกับที่มันลดเลย <laughs> สีเล็บสวยค่ะ นี่ ก่อนจะแต่งหน้านะคะทุกคนนี่เพิ่งอาบน้ำมา หน้าก็จะ สดๆนะคะ พี่ชอบผลงานพี่กระต่ายไหมคะ อย่าถามนะคะทุกคนอย่าถามเรื่องเขานะคะเดี๋ยวเขาจะแคปไปลง ติ๊กต็อก นะคะทุกคน ก็จะลงเซรั่มก่อนนะคะ เซรั่มไฮยาบูตัวนี้นะคะจะช่วยให้ เราแต่งหน้าติดทนนานนะคะหน้าเราก็จะขาวกระจ่างใสด้วย รอยสิวรอยแดงฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็จะหายไป สวัสดีค่ะ ยังสะอื้นหา สวัสดีค่ะ สบู่มีไหมคะสบู่ล้างหน้า จะบอกว่าสบู่น้องเอกใช้ดีมากค่ะทุกคน อยู่ใส่ล่ะ อยู่ใส่ เดี๋ยวเข้าไปไว้ในห้องน้ำหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบมาให้เบิ้ง ยังไม่ทันได้อยากลูกเทีย สบู่น้องเอกนะคะทุกคน น้องที่เป็นเล่น เอ็ม วี เป็นพระเอกกับเอนะคะ น้องเอาสบู่ให้ใช้เพราะว่าปกติก็ใช้สบู่ ธรรมดาเลย ไม่ไม่ได้ใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ที่แบบเป็นพิเศษเกี่ยวกับหน้าเลยนะคะเพราะว่าเอเป็นคน มันก็อยู่ไฮอยู่หน้านะคะมันก็จะสิแบบบำรุงอหย่างมากมายแม่นบ่ล่ะแต่พอมาแสดง เอ็ม วี น้องเขาก็เลยว่าเฮ้ต้องใส่สบู่อันนี้อันนี้ ก็เลยใส่น้ำนองเบิง ใช้ดีนะคะทุกคน นี่อันนี้ลงเซรั่มแล้วนะคะ ตอนเช้าจะไม่ลงครีมนะคะจะลงเซรั่ม แต่ว่าตอนกลางคืนต้องลงครีมด้วยครีมจะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะแต่นี้หมดแล้ว ใช้หมดแล้ว
ดูและสร้างวิดีโอสั้นในแอป YouTube ขอแนะนำ
เล็บสวยค่ะ เฮ็ดได้เสริมจมูกบ่ค่ะเสริมเด้อค่ะ เสริมแล้วนะคะทุกคน แต่เป็นคนจมูกเนื้อน้อยนะคะคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเสริมแล้วรอบแรกมันได้เท่านี้รอบต่อไปมันก็จะได้สูงกว่านี้ เพื่อนก็บอกให้ไปแก้อยู่นะคะแต่ว่ายังไม่มีตังค์นะคะทุกคน อันนี้ช่วงที่เป็นประจำเดือนนะคะมันไม่ได้เป็นสิวนะคะทุกคนมันเป็นห้อยแดง ที่แต่ก่อนนี้ก็ไปไปยูนะเห็นไหมคะ เอไปอยู่นานแล้วก็แบบบ่ค่อยได้ บำรุงอหย่างมันมันเป็นรอยแดงนะคะมันไม่ได้เป็นสิว แล้วก็ที่เห็นอันนี้เป็นหนึ่งสองตรงนี้ก็จะหายแล้วนะคะเพราะว่า เป็นรอบเดือนค่ะทุกคนมันก็จะขึ้นมา มันจะขึ้นมาทุกเดือนนะคะทุกคน แล้วก็ตอนที่เอสิไปเฮ็ดดัง เกือบมันบ่ได้เฮ็ดค่ะเพราะว่าเอมักเป็นสิวอยู่น้ำดังเนี่ย มันจะขึ้นแค่ตรงที่จมูกนะคะมันมันสิบ่ขึ้นแก้มขึ้นนี่ มันมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าหมอยามันอักเสบ อันนี้ก็จะเป็น อี อี นะคะ อี อี ก็จะทายากๆหน่อยเพราะว่า มันเกลี่ยยาวค่ะแต่ว่าถ้าเกลี่ยดีๆมันก็จะหน้าใสนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อย่านบ่ทัน ครีมเซเว่นนะคะตัวนี้ครีมเซเว่น เอ็น อี อี ครีมค่ะ ถ้าผิวหน้าเราดีนะคะผิวหน้าเราที่แบบ พร้อมที่จะแต่งหน้าถ้าอย่างมันก็เขาค่ะแต่ถ้าหน้าเราไม่ไม่มีการบำรุงนะคะมันก็จะหน้าลอกนะคะทุกคน อี อี ซี ซี ถ้าใครที่หน้าลอกก็คือแบบบลอด เพราะเอเคยเป็นแล้ว หน้าเอ เคยมาอย่างอะหน้าลอกไหมคะช่วงแรกๆอะ กดไลค์ให้ TikTok น้องเอได้ทำศัลยกรรมกับคนที่ทำให้เมียหลวงไหมคะยังไม่ได้ทำนะคะก็บอกบอกพี่เขาเจ้าอยู่ค่ะว่าถ้ามีโอกาสก็อยากไปทำนะคะ โอ้ยคืออยากไล่เพลงเถอะ แต่ว่าช่วงนี้ทำงานนะคะทุกคน แม่นค่ะครีมซองอยู่เซเว่นค่ะ สวัสดีครับน้องเอ๋พี่ทนายเก่งกินต้มไก่วันไหนดีคะสวัสดีค่ะพี่เก่ง เดี๋ยวพี่เก่งนัดเดี๋ยวมาเลยเลยจะไปต้มไก่ให้กินนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะไปกินข้าวจะน้องแพรเดี๋ยวมันจะจอยคือพี่เอ อยากหน้าอย่าหน้าตึงยิ้มเยอะๆอีหนู <laughs> สวัสดีพี่แจ็คด้วยนะคะ คนที่พาไปแดนอยู่ชลบุรีนะคะทุกคน นี่ คิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆเลยอยากไปแดนแล้ว น่า ตื่นไปนี่ หน้าใสจัง ใช้ไฮยาบูนะคะ ใช้ไฮยาบูตัวนี้เลย ถ้าอย่างกระสิกเข้าหน้าค่ะทุกคน ถ้าเราบำรุงผิวหน้าดีนะคะ ก่อนนอนใช้เซรั่มไฮยาบูนะคะ ตัวนี้เซรั่มกับครีม ครีมอีกหมดแล้ว หมดแล้วนะคะทุกคน เออ ก่อนแต่งหน้าก็จะทาเซรั่มก่อน ถ้าถ้าผิวหน้าเราดี เขาทาอย่างเข้าไปมันก็ติดหน้าค่ะ แต่ถ้าหน้าเราแห้งหน้าเราลอกทาอย่างกับบอนี่ค่ะ แขนกับหน้าทุกคนขายจะบอกอยู่ว่าถ้าเซรั่มมันบอกแพงเอซิมาทาแขนนี่อยู่ แขนเอกับหน้ามัน เห็นเอเห็นอยู่ ทุกคนขาครีมเราทาหน้านะคะ ครีมทาหน้ามันทำให้หน้าใส แต่เราห้องบ่ได้แม่นคนมีเงินปานนั้นเนาะสิเอาเซรั่มมาทาแขนเนาะฮู แขนมันก็โดนแดดโดนอะไรนะคะ แต่ว่าหน้านี่ตอนกลางคืนเราก็ใช้เซรั่มทานะคะ ทุกคนมันก็เลยหน้ามันก็จะขาวกว่าแขนนะคะ ถ้าแขนขาวกว่าหน้านี่ก็แปลกนะคะ ทุกคนหน้าดำแขนขาวนี่ แขนเขาก็ขาวนะ <laughs> ถ้าน้ำถ้าน้ำดีนะคะ ทุกคนมัน มันก็จะขาวอยู่แขนน่ะ แต่ว่าน้ำบ้านเอน่ะมันอันนี้นะคะ ทุกคนมันใส่เป็นน้ำน้ำของวัดนะแม่ค่ะ เป็นน้ำสาวัด ก็สิมีหลายคนมาถามเออยู่ว่าเอใช้อะไรทำไมเอถึงขาว เพราะว่าหมู่ในบ้านจังซี้ ก็บ่มีผู้ใดขาวแม่ค่ะ เพราะว่ามันใส่น้ำสาเนาะ มันขาวได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะทุกคน เพราะเราไม่ได้เป็นคนขาวมาตั้งแต่เกิดแขนกับหน้ากับตัวทุกอย่างมันจะได้เท่ากันนะคะ หน้าเราบำรุงแต่ว่าแขนเราไม่ค่อยได้บำรุงเพราะว่าเซรั่มมันก็แพงนะคะทุกคน ก็มีแต่ตัวที่ อาจารย์ประจักษ์ชัยซื้อให้ใหม่นะคะ
ต้องลงมาขอทางกันเด้อ ไปถามมึงครับ
อีอีแตงโมค่ะ โอ้ยลืมเห็นค่ะ ขอโทษเด้อ ไม่ได้สวยไปไหนนะคะทุกคนนี่ก็แต่งอยู่บ้านธรรมดาปกติเลย แต่งตัวอยู่บ้านนะคะทุกคน สบายดี สบายดีค่ะ อยากเข้ากล้อง ร้านค่ะ ร้านอัน ลูก ลูกของพี่สาวปุ๊บค่ะ บอกเป็นคือหยังนี่ เอมาอยู่กับปุ๊บพี่แหละ นางถามเอว่านางถามแม่ปุ๊บนะแม่คะว่า แม่ ผู้หญิงคนนี้มาดีหรือมาร้ายว่าซั่น <laughs> ก็คิดอยากหัวอยู่ย่าแล้วบอกให้ฟังค่ะ ปุ๊บมาตนาค่ะทุกคน ปุ๊บไปอันเกี่ยวหญ้าให้งัวมา เป็นตาเลือใจ ถ่ายรูปสวยๆลงด้วยนะ เอ๊ะเห็น คุณชาลิดานี่เม้นเม้นเน็ตตลอดเลยใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ทาแป้งฝุ่นธรรมดาเลยนะคะทุกคน โคโดโมะเลย นี่ แต่งลุคแซ่บๆให้ดูหน่อยค่ะ เดี๋ยวมือใดเอ็มมีโอกาสเดี๋ยวจะแต่งแซ่บๆให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะแต่งไปอะไรนะคะ
แล้วล้างตูดให้หน่อย
งามหลายเอ้ย ขอบคุณค่ะ ต้องบอกว่าขอบใจบ้าง ขอบใจเด้อ ทุกคนบอกให้ได้ไปจัดฟันไม่ถามตังค์เลยแม่ กู้แน่ได้บอ กู้ตังค์หน่อยค่ะทุกคน อยากไปจัดฟันอยู่นะคะ แต่ว่าเอ๋เคยไปถามหมอแล้ว เพราะว่าฟันกรามเอ๋ เอ๋ถอนออกไปแล้วนะแม่ค่ะ เพื่อนก็เลยบอกว่าถ้า ถ้าเอจัดฟันเนี่ยก็ต้องใส่ฟันปลอมตอนที่จัดเสร็จ มันก็เลยคิดหลายแม่ค่ะว่าตกลง จะจัดดีหรือบ่จัดดี สบายดีจากสปป.ลาวค่ะ ติดตามมาโดนแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีห้าร้อยกว่าคนด้วยนะคะ หน้าขาวแห้งทั้งช่วงแรกๆที่เอบ่ได้เอาครีมทาคอน่ะทุกคน หน้าเอยิ่งลอยมากนะคะ ตอนที่หน้าสด อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยังถามเอเลยว่าเอใส่ครีมอีหยังหน้าเอคือขาวคักแท้ว่าซั่น เอเลยว่าเอสิเซาอั่นทาทาหน้าแล้วค่ะ มีแต่ผู้ท้วงหนูว่าหนูหน้าลอย เอ เอจะไปแล้วนะคะทุกคน ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมีผิวหน้าที่ดีนะคะ ทาอะไรก็ติดนะคะทุกคน ถ้าเรามีผิวหน้าที่ดีนะคะ ทาอย่างกับเข่านาค่ะทุกคน ถ้าใครหน้าลอกหรือว่าหน้าแห้งหน้าไม่สว่างกระจ่างใสก็แนะนำให้ใช้เซตคู่นี้เลยนะคะไฮยาบูเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มบวกครีมนะคะ เอ้า พี่ดาวอายุสามสิบห้าแล้วเหรอ โอ้ขอโทษค่ะ ทำไมหน้าเด็กจังเลยอ่ะ ดูหน้าปกสิ อีนึกว่าเด็กเนาะโอ้ยตายพอสิแม่ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษพี่ดาวด้วยนะคะ อีนึกว่าพี่ดาวเพิ่งอายุประมาณสิบห้าสิบหกนะคะ ทุกคน ขอโทษด้วยค่ะ หน้าปกคือเด็กมากนะคะ
ไอ้วุฒิมันเดี๋ยวเป็นไงมันทำ
ก็ทักไปในถ้าใครสนใจนะคะ สนใจครีมเซรั่มนะคะ ก็ทักไปในเอ่อ ใน ไลน์แอดที่เอปักหมุดไว้นะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากไลฟ์สดเอนะคะ ก็จะได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ เพราะว่าปกติขายในเพจเอก็ขายในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคน ชอบเอ๋มิราตลอดขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว เอ่อถ้าตอนกลางคืนนะคะ ถ้าเอ๋ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวจะมาคุยด้วยอีกนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย